สนับสนุนโดย True ห้า จี ผู้ให้บริการอันดับหนึ่งในเอเชียแปซิฟิก เร็วแรงสุดในไทย
โทนี่ รากแก่นควงแก้วทำหนังสั้นเซอร์ไพรส์งานแต่ง
เวียร์ไม่หวงเบลล่าเลิฟซีนดุเดือด
Johnny Depp ได้เงินกว่า สามร้อย ล้านบาท แม้ถูกถอดจากหนัง Fantastic Beasts สาม
งานประมูลของส่วนตัว Ed Sheeran ทำเงินถึง ยี่สิบ ล้านบาท
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ได้เวลาอัปเดตข่าวบันเทิงนะครับ ช่วงนี้อยู่กับกฤษและภาแพรครับ
ใช่แล้วค่ะ รับชมพวกเราได้ทั้ง สาม ช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง True Insight เอช ดี True for You แล้วก็แอปพลิเคชัน True ไอ ดี ด้วยค่ะ
นะครับเริ่มต้นข่าวของเราข่าวแรกของเราวันนี้นะครับ เรามาที่เรื่องราวเลิฟซีนที่อาจจะดุเดือดนิดนึงนะฮะของเบลล่าราณีแล้วก็คู่ขวัญอย่างคุณโป๊ปธนวรรธน์นะครับ แต่งานนี้เนี่ยเราไม่ได้ไปถามนักแสดงทั้งสองท่านนี้นะฮะจะมาถามทางฝั่งของคุณอาเวียร์ ศุกลวัฒน์ซึ่งเป็นแฟนของคุณเบลล่านั่นเองว่าโอเคไหมกับการที่มีฉากเลิฟซีนแบบนี้ครับ หลังจากมีฉากเลิฟซีนนะครับระหว่างคู่ขวัญเบลล่าราณีและโป๊ปธนวรรธน์ในละครร้อยเล่ห์มารยาครับที่เพิ่งจะออนแอร์ไปเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นฉากที่ทำเอาแฟนละครหลายคนฟินจิกหมอนกันไปตามๆกันครับแต่ก็มีฉากแบบนี้เนี่ยออกมาก็ต้องถามคนรู้ใจของฝ่ายหญิงอย่างคุณเวียนะว่าหวงบ้างไหมซึ่งเวียเองก็เผยครับว่าไม่หวงเพราะเข้าใจดีว่าเป็นการแสดงไม่เอามาคิดมากแน่นอน
จริงๆผมไม่ได้ดูครับ แล้วก็ผมไม่ได้ ซีเรียส แล้วก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็เป็นการทำงาน ซึ่งจริงๆแล้วผมก็เป็นนักแสดงผมจะรู้ดี เพราะว่าผมก็ผ่านฉากเลิฟซีนมาเยอะมาก แล้วเนี่ยเราก็จะรู้สึกเฉยๆนะครับ เรื่องงานนี้เราต้องปล่อยให้แบบลุยกันเต็มที่ เพราะว่าเราไม่อยากให้ต้องมามีอะไรมาขัดขวาง การทำงาน ซึ่งมันเป็นศิลปะที่มันต้องใช้ศิลปะในการทำงานอะไรเงี้ยพอมีอะไรต้องมาคิดว่าต้องทำอันนี้ได้อันนี้ไม่ได้เนี่ยผมว่ามันอาจจะทำให้ไม่โฟล์ในการทำงาน
ก่อนหน้านี้แบบมีมีได้ดูแล้วแบบเขินกันเองไหมพี่เวียบอก
มีแต่น้องอะชวนให้ดู เราก็บอกว่าก็ดูอยู่แต่ว่าก็แบบมันก็ถ้าว่างก็ดูอ่ะอะไรเงี้ยประมาณนี้ครับแต่ว่าเรา เราก็สนับสนุนผลงานเขาอยู่แล้ว ก็แบบแอบตามดูว่าแบบเป็นไงเรตติ้งเป็นยังไงบ้างยอดลงยอดไลฟ์อะไรเงี้ยคนดูอะไรเงี้ยก็มามาคุยมาโม้ให้ฟังตลอดครับ
นี่ก็เป็นนักแสดงมืออาชีพก็ต้อง อยู่ในกรอบได้ตัดได้ทุกอย่างนี้นะครับ
ถูกต้องนะคะอ่ะก็ก็เรื่องงานก็เรื่องงานเรื่องส่วนตัวก็เรื่องส่วนตัวไปนะมากันที่อีกคนนึงกันบ้างดีกว่านะคะหายหน้าหายตาไปสักพักเลยไม่ได้อ่านข่าวเขาเลยสำหรับหนุ่มพอร์ช
<laughs> ครับ
ศรัณย์ไปถามกันนะคะว่าตอนนี้เรื่องความรักเป็นยังไงเรื่องธุรกิจเป็นยังไงบ้างค่ะ
ครับ
หายหน้าหายตาไปพักนึงค่ะสำหรับพระเอกหนุ่มพอร์ช ศรัณย์นะคะพอเจอตัวทั้งทีก็เลยต้องถามถึงเรื่องสัญญากับทางต้นสังกัดซะหน่อยว่าตอนนี้เนี่ยใกล้หมดหรือยังค่ะ
ไม่มีใครทำผิดอะไรแล้วตั้ง
โดยพอร์ชก็บอกนะคะว่าตอนนี้มีละครที่ถ่ายอยู่หนึ่งเรื่องกับทางช่องสัญญาก็ยังเหลืออีก
ตั้งแถลงข่าว พอสโลน ไม่ใช่โพสโลนนะ
ไม่กี่เดือน ถ้าหากว่าหมดเนี่ยยังไม่ได้ตัดสินใจค่ะว่าจะเซ็นต่อหรือเปล่าพร้อมกับอัปเดตว่ากำลังลุยทำธุรกิจ
ครับ ฮะ คือสูตรแม่แต่ว่าไปไปให้เขาทำ
ส่วนเรื่องหัวใจเนี่ยยังโสดสนิทนะคะปัดเข็ดเรื่องรักแต่ว่าขออยู่คนเดียวพร้อมตั้งฉายาให้ตัวเองด้วยว่าพอช Alone ค่ะ
น้ำพริก หนังไก่กรอบน้ำพริกแซลมอนน้ำพริก หนังปลาแซลมอนขายได้ ขายได้ไม่เยอะครับกับเอากำไรไม่เยอะ ช่วงนี้อยากทำธุรกิจด้วยช่วงนี้ฮะสนุกดีสนุกใช่ปกติเราเล่นแต่ละครไงก็ลองอยากมาเป็นนักธุรกิจดูบ้างครับอืม
แต่แต่ละอย่างมันดูโดด
แต่ละอย่างเลือกจากสิ่งที่เราชอบปวดหัวอยู่ช่วงนี้ก็เลยถ่ายละครเรื่องเดียวครับ
เออ
แล้วก็ต้องทำธุรกิจหลายอย่าง
เนี่ยก็จะได้เห็นพอในวงการบันเทิงน้อย
ฮะ
น้อยลงละสิ
ลงไหม
ก็ก็ก็มีก็มีแต่คงจะรับทีละเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างหลายคนก็คิดว่าเราหายไปไหนแล้ว
อ่ะเรายังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
สัญญาเรายัง
ไอ้ยังอยู่ยังไม่หมดแต่ยังถ่ายอยู่ยังถ่ายอยู่
เรือเยอะไหมพอสหรือระยะเวลามันเท่าไหร่พอจะระบุได้ไหมครับ
ก็เหลือนิดหน่อยครับ แต่นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
อุ้ยแหลกแต่
ฮะก็เดี๋ยวต้องดูกันอีกทีครับ
อัปเดตเรื่องหัวใจบ้างค่ะ
หัวใจหน่อย
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้
ตอนนี้ก็ทำงานเยอะครับตอนนี้ยังไม่ค่อยคิดเรื่องนี้เท่าไหร่ก็เจอคนเยอะช่วงนี้ชอบไปเที่ยวแบบ local local เดินตลาดอะไรชิลๆมากกว่าเหมือนเมื่อก่อนเราไม่ค่อยได้ทำไง
อย่างรอบนี้จะโสดสักกี่เดือนดี
นั่น
ได้แล้วสัก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนค่อยๆค่อยๆอย่าอย่าไปตั้งเป้าหมายมันคือไม่อยากคุยกับใครด้วยช่วงนี้ครับอืม
ทำไมล่ะทำไมล่ะ
เข็ดเข็ด ไม่อยากคุยกับใครเท่าไหร่ทำงานเยอะทำงานดีกว่า
โฟกัส
ตอนนี้ก็เห็น
โฟกัสเรื่องงานเนาะ
โฟกัสเรื่องงาน
เป็น Porsche Alone ไปอีกสักพัก
แล้วก็อาจจะเข็ดแล้วเรื่องรักอะไรอย่างงี้เนาะเห็นลุยทำธุรกิจหลายอย่างเลยโอ้มีน้ำพงน้ำพริกมียาสีฟงสีฟันอะไรเยอะแยะไปหมดอืม
เออ ใช่ไหม เออนะครับแฟนๆก็รอติดตามผลงานกันแล้วกันนะครับ
ค่ะ
เรามาที่สองนักแสดงนะฮะจากทางช่องเจ็ดเช่นเดียวกันนี่คุณเข้ม หัสวีร์และมุกดา นรินทร์รักษ์เนี่ยก็ออกมาบอกเลยนะว่าในเรื่องของการแบบเสริมดงเสริมดวงสายมูพวกที่ของงงของงานสองคนนี้ก็เชื่ออยู่นะครับ งานเดียวกันนะครับหลังจากปล่อยภาพ fitting คู่กันในละครเรื่องใหม่ออกมาให้แฟนๆได้ฟินกันนะครับล่าสุดคู่จิ้นพระนางเข้ม หัสวีร์ก็ควงมุกดา นรินทร์รักษ์ออกมาบอกนะครับว่าช่วงนี้ก็มีโอกาสทำงานด้วยกันบ่อยนะครับจนหลายคนก็แซวว่างานเนี่ยเยอะเพราะว่าเดินสายมู ซึ่งทั้งคู่ก็เผยว่าส่วนตัวเนี่ยก็เชื่อเรื่องนี้เพราะว่าขอพรเรื่องงานซึ่งเข้มเองก็เล็งว่าจะชวนมุกดาเนี่ยไปเที่ยวบ้านเกิดที่จังหวัดบึงกาฬพ่วงตำแหน่งไกด์ส่วนตัวให้ด้วยละครับ
อะไรนะ ดีครับจ้างได้อีกเรื่อยๆครับผม
ก็
เออ
ก็
ให้เรามาเจอกันเรื่อยๆ
ก็ดีค่ะมีมีโอกาสที่ดีก็แบบมีหลายๆคนก็ให้เราไปออกงานด้วยกันค่ะ
มีทั้งงานละครงานอีเวนต์งานคู่รับทรัพย์กันเยอะหลายคนบอกว่าเอ๊ะเราไปแบบมูอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
จริงๆก็เราก็ทำบุญกันนะคะเป็นแบบ
ครับส่วนใหญ่จะเป็นเน้นไปเรื่องแบบทำบุญ
ใช่ทริปทำบุญ
แต่ทำบุญในวัดที่ดังๆอะไรอย่างเงี้ย
เออก็คือก็คือ
ตามแบบว่าตามที่เขา
เออตามที่เขาบอกว่าเออนี้ดีเสริมอะไรของเรา
ครับ ครับ ใช่เราเราก็ลองไปดูครับลองไปดูลองไปทำดูเราก็ศรัทธาสิ่งพวกนี้อยู่แล้ว
ส่งเสริมเรื่องงานเรื่อง
จริงจริงๆเราก็ตัวมุกมุกก็ไปไหว้เป็นเหมือนสิริมงคลให้กับตัวเองค่ะมุกก็แบบขอพรเฉยๆจะมุกไม่ค่อยได้บนอะไรเท่าไหร่ใช่ขอพร
นอกจากเรื่องงานขอเรื่องอะไรอีกไหมคะ
เออเน้นต่ออะไรไหมคะ
<laughs> ส่วนใหญ่ก็เป็นงานครับเป็นงานมันยังอยู่ในวัยที่กำลังทำงานกันอยู่เขาอยากไปถ้ำนาคาอยากไปบ้านผม อืมเดี๋ยวจะชวน
เออเขาจะไป
เขาอยากไปถ้ำหรืออยากไปบ้าน
เขาจะไปถ้ำอยากไปถ้ำนะ
<laughs> มันใกล้กัน
อ๋อเหรอ
มันใกล้กันก็ถ้าเกิดว่ามีโอกาสเราจะอาสาเป็นไกด์ให้
เออ แล้วเออใช่ไหนๆก็ไปแบบเออถ้ำนาคาแล้วใกล้ๆนะ
คุณตาอยากไปไหม
เออ
นะ
ไปหาตายาย
ไปได้
เปิดตรงเปิดตัวอะไรอย่างนี้เลยไหมคะ
อุ้ยใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นๆไม่
เออ
ผู้ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่แบบว่าทางบ้านเข้มมีแบบว่าเอ้ยอยากเจอนางเอกในจอของ
ไม่ขนาดนั้นนะ
อืม
หลานของลูกอะไรเงี้ยมีไหม
จริงๆได้มาเจอแล้วครับเจอที่กองอะไรเงี้ยคุณตาคุณยายมาจากต่างจังหวัดก็จะมาหาที่กองอย่างเราไปถ่ายที่โคราชอย่างเงี้ยเราก็จะได้เจอกัน
เขาบอกว่าไงคะสวย
ว่าไงบ้างคะ
สวยในจอ
ทำไมทำไมตัวเล็กจัง <laughs> เออตัวเล็กน่ารักน่ารัก
เตี้ยนั่นเอง
อือหือ
อ่ะก็น่าจะเป็นดาวรุ่ง
ใช
สองดว่งใหม่ๆนะของทางช่องเจ็ดนะครับโอ้โหน้องเข้มหล่อเนาะ
หล่อมากจริงๆใช่เราก็จิ้นเราก็เชียร์นะคู่เนี้ยอุ้ยมารับตำแหน่งไกด์ส่วนตัว
มุกดาก็สวยมากด้วย เออ
อยากเห็นเลยอ่ะเอ้ยเขาจะไปเที่ยวไหนกันบ้าง
นะรอดูรูปนะครับ
ค่ะ
อืม
มากันที่หนุ่ม Johnny Depp กันบ้างนะคะถึงแม้ว่าจะถูกตัดออกจากหนังเรื่อง Fantastic Beasts แต่ว่าได้รับค่าตัวเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยทีเดียวค่ะ ที่ว่าเต็มเม็ดเต็มหน่วยเนี่ยสามร้อยกว่าล้านเลยล่ะ
อืม
ถึงแม้ว่าบทตัวร้ายนะคะอย่าง Grindelwald ในหนังเรื่อง Fantastic Beasts ภาค สาม ที่แสดงโดย Johnny Depp นั้นจะถูกถอดออกไปก็ตาม แต่ว่านักแสดงหนุ่มใหญ่วัย ห้าสิบเจ็ด ปีค่ะ ก็ยังคงได้รับค่าเหนื่อยจากการเล่นหนังเรื่องนี้ เป็นจำนวน สิบ ล้านเหรียญสหรัฐนะคะ หรือว่าประมาณ สามร้อยสองล้านหกแสนบาทอยู่ดีค่ะ เนื่องจากว่า Johnny Depp นั้นได้เข้าฉากถ่ายทำหนังเรื่องนี้ในกรุงลอนดอนไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมา โดยฉากฉากนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะถูกตัดออกจากหนัง Johnny Depp ก็ยังคงจะได้รับเงินจากงานแสดงอยู่ดีค่ะ
ทางสำนักข่าว The Hollywood Reporter ครับก็เผยว่าในหนังเรื่องนี้นะครับมีฉากที่ Johnny Depp เนี่ยแสดงอยู่หนึ่งฉากด้วยกันแต่ได้ถูกตัดออกไปจากหนังนะครับส่วนทางค่าย Warner Brothers เนี่ยก็ยินดีที่จะจ่ายเงินค่าเหนื่อยให้กับ Johnny Depp แบบเต็มจำนวนครับเนื่องจากการแพ้คดีฟ้องร้องหนังสือพิมพ์แท็บลอยด์ในอังกฤษที่ลงข่าวว่า Johnny Depp เนี่ยได้ลงมือทุบตีแอมเบอร์เฮิร์ดครับและ Johnny Depp ก็แพ้คดีนี้เนี่ยเกิดขึ้นหลังจากที่ถ่ายทำฉากดังกล่าวไปแล้วครับทาง Warner Brothers จึงต้องจ่ายเงินค่าเหนื่อยให้กับ Johnny Depp เหมือนในสัญญาที่ได้เซ็นเอาไว้ ส่วนข่าวอัปเดตล่าสุดนะครับตอนนี้ก็คือนักแสดงหนุ่มใหญ่นะครับแมตต์มิคเคลสันนะฮะก็เจรจากับทาง Warner Brothers เพื่อที่จะมาสวมบทเป็นกิลเลอร์เกนวอลแทน Johnny Depp นั่นเองนะครับ
โดยการเจรจาค่ะเป็นไปได้ด้วยดี แล้วก็ค่อนข้างเป็นที่แน่นอนแล้วนะคะ ว่าตัวแมตต์ มิคเคลเซนนั้นจะมารับบทเป็นกรินเดลวอลในหนัง Fantastic เอ่อ Fantastic Beasts ภาค สาม แต่ว่าทางค่าย Warner Brothers ค่ะยังไม่ได้ confirm อย่างชัดเจนในตอนนี้นะคะ ว่าตัวแมตต์นั้นจะมาสวมบทเป็นกรินเดลวอลแทน Johnny Depp จริงหรือเปล่า ซึ่งข่าวนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ
ก็อาจจะเนื่องด้วยสัญญาที่เซ็นกันตอนเริ่มแรกเนาะว่าถ่ายทำเสร็จแล้วแต่ ออกอากาศหรือว่าจะได้อะไรหรือเปล่ามันคงไม่ใช่หน้าที่ของ
อืม
Johnny Depp ที่จะไปรับผิดชอบตรงนั้นใช่ไหม
ต้องแต่ว่าเพิ่งรู้ว่าหนึ่งฉาก สามร้อย ล้านบาทค่ะ
แต่น่าจะเป็นฉากที่ทุกคนรอคอยหรือเปล่า
อ่ะ เป็นได้
เขาเขาก็เป็นแบบนักแสดงตัวดูดเหมือนกันนะ
เป็นได้ ใช่ ถูกต้องนะคะ
เออนะครับเรามาที่การประมูลของการกุศลของคนดังกันนะครับเห็นว่า Ed Sheeran เนี่ยทำเงินประมูลไปถึงยี่สิบล้านบาทเลยทีเดียวครับ ถือเป็นศิลปินใจบุญจริงๆครับสำหรับ Ed Sheeran นะล่าสุดครับนำเข้าของส่วนตัวและของสะสมหลายอย่างเลยเป็นจำนวนมากกว่าสองร้อยยี่สิบชิ้นครับมาจัดการประมูลการกุศลในงาน Ed Sheeran Made in Suffolk Legacy Auction ครับซึ่งผลก็ปรากฏนะว่ามีผู้สนใจเข้าร่วมประมูลมากมายจนสามารถทำเงินจากการประมูลการกุศลครั้งนี้เนี่ยได้ถึง ห้าแสน ปอนด์หรือประมาณ ยี่สิบ ล้านบาทครับส่วนตัว Ed Sheeran นะฮะก็ได้บริจาคเงินส่วนตัวเนี่ยเป็นจำนวน หนึ่งแสน ปอนด์หรือประมาณ สี่ ล้านบาทอีกด้วยครับ
เงินที่ได้รับจากการประมูลข้าวของส่วนตัวและเงินบริจาคของ Ed Sheeran นะคะ จะนำไปมอบให้กับทางมูลนิธิการกุศล เพื่อช่วยเหลือเด็กพิการและเด็กป่วยหนัก ซึ่งอยู่ในพื้นที่แถบอีสต์แองเกลียค่ะ ซึ่งอยู่ทางภาคตะวันออกของประเทศอังกฤษ ในส่วนของข้าวของแล้วก็ของสะสมของ Ed Sheeran นะคะ ที่ได้ประมูลไปก็มีทั้งงานศิลปะของศิลปินหนุ่มเอง สคริปต์จากหนังเรื่อง Love Actually ค่ะ กีตาร์ พี อาร์ เอส Silver Sky รุ่น Signature ของ John Mayer นะคะ ตัวต่อเลโก้ในสมัยเด็กของ Ed Sheeran เอง และนอกจากนี้ก็ยังมีบัตร วี ไอ พี สำหรับเข้างาน After Party ของงานมอบรางวัล แกรมมี่ ในปี สองพันยี่สิบสอง จำนวน สอง ใบอีกด้วยค่ะ
แฟนๆที่รัก Ed Sheeran จริงๆเขาโหอยากได้เนาะแล้วก็ได้ทำบุญด้วย
ใช่ ส่วนตัวเนี่ยอยากประมูลบัตรเข้างาน
อืม
after party มากเลยอ่ะ
อ๋อใช่ไหมเอ้
โอ ย
อคงจะเป็นที่สิ่งที่อยู่ในมือเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบนี่อ่ะฉันมีบัตรแบบของ
อิจฉาจัง
Ed Sheeran นะอย่างนี้เหรอ
เออแบบว่าคอยดูนะ ฉัน after party ฉันจะเข้าไปเจอดาราทุกคนเลย
เออนะครับ
อะไรอย่างนี้ อ่ะพักกันสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอัปเดตความคืบหน้างานแต่งของคุณโทนี่กันค่ะ กลับมาช่วงที่สองค่ะ อย่างที่เกริ่นกันไปนะคะ ว่าเดี๋ยวจะให้คุณโทนี่มาอัปเดตความคืบหน้างานแต่งซะหน่อยค่ะ อีกหนึ่งว่าที่เจ้าบ่าวโทนี่ รากแก่นนะคะ ที่กำลังเตรียมตัวเข้าพิธีวิวาห์กับแฟนสาวคุณแก้วจริญญาในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมที่จะถึงนี้ที่เขาใหญ่ค่ะ ล่าสุดนะคะ เจ้าตัวก็มาอัปเดตงานแต่งให้เราฟังกันว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางสักเท่าไหร่ ยังมีการปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดค่ะ ทั้งการ์ด location แล้วก็อะไรหลายๆอย่างเลย แต่คิดว่าทันแน่นอน สิ่งที่พร้อมที่สุดในตอนนี้นะคะ เจ้าตัวบอกว่าก็คือใจเนี่ยแหละ พร้อมมากๆเลย จะให้แต่งตอนนี้เลยก็ได้ งานเนี่ยจะเป็นงานเล็กๆ เน้นครอบครัว ส่วนเซอร์ไพรส์ในงานนะคะ เจ้าตัวบอกว่าจะมีการทำหนังสั้นที่ชื่อว่าวันสุดท้าย เป็นการเซอร์ไพรส์แฟนคลับด้วย แต่ก็ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไงค่ะ
ผมกับแก้วได้คิดกันว่าในเมื่อเราเจอกันในวันในในงานแสดง แล้วก็เราเป็นนักแสดงกันทั้งคู่ เราเลยอยากจะตอบแทนแฟนคลับแฟนๆหรือทุกคนที่ติดตามแล้วก็เชียร์เราหรือแบบอะไรช่วยเหลือเราทุกอย่างเนี่ย ด้วยการทำหนังสั้นขึ้นมาเรื่องหนึ่ง เพื่อที่จะฉายวันงานเป็นไลฟ์สดผ่านทางช่อง ยู แอล เอ็น ช่อง YouTube ของเรานะครับ คือมันเป็นสิ่งที่เราอยากสื่อสารมากที่สุดเกี่ยวกับเรื่องความรักเลย แล้วก็รูปแบบของ teaser ที่จะปล่อยออกมาก็จะเพี้ยนเพียนด้วย อยากอยากจะให้รอดูกันว่าจะเพี้ยนยังไงนะครับ ถ้าทำได้นะครับ แต่ถ้าทำไม่ได้ก็คงปล่อยตาม ไอ จี ทั่วไปนะครับ เราก็ขอบคุณเขาเหมือนกันที่ที่ทำให้ เราเรามีเพื่อนคนหนึ่งที่มุ่งหน้าไปทางเดียวกัน แล้วก็เป็นสิ่งที่คงไม่ได้ ไม่ได้จะเจอง่ายๆมั้งกับคนที่สามารถลุยไปด้วยกันได้ทุกอย่าง พร้อมที่จะ ลำบาก
นะก็ใกล้วันงานเข้ามาแล้วนะแต่ดูเหมือนไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่นะ
อืม นั่นสิแต่อยากเห็นแบบคอนเซปต์งานทั้งหมดทั้งมวล
เออ
อยากเห็น costume มากที่สุดเลย
อ่ะ
สำหรับบ่าวสาวเนี่ย เพราะเชื่อว่าไม่ธรรมดาแน่นอน
ใช่ ใช่อ่ะรอรอดูอยู่นะครับ
ค่ะ
อ่ะเรามาที่ฝั่งวงการบันเทิงเกาหลีกันบ้างนะครับคิมซูฮยอนนะฮะเห็นว่าจะมีการนำแสดงในซีรีส์เรื่องใหม่ที่มีการดัดแปลงมาจากภาพยนตร์เรื่อง American Psycho ด้วยแหละครับ นักแสดงหนุ่มชื่อดังนะครับแห่งวงการบันเทิงเกาหลีคิมซูฮยอนก็เพิ่งจะเสร็จสิ้นการเจรจาเพื่อที่จะสวมบทนำในโปรเจกต์ซีรีส์เรื่องใหม่ครับที่มีชื่อว่า Finger โดยซีรีส์เรื่องนี้ครับดัดแปลงมาจากหนังอเมริกันเรื่อง American Psycho ที่นำแสดงโดยนักแสดงหนุ่มเจ้าของรางวัลออสการ์อย่างคริสเตียนเบลครับซีรีส์เรื่องนี้นะฮะ Finger ครับเล่าเรื่องราวของชีวิตสถาปนิกหนุ่มชื่อดังนะฮะที่มีอาการป่วยทางจิตเนื่องจากเป็นคนปฏิเสธสังคมและเป็นโรคที่มีหลายบุคลิกในคนเดียวโดยในหนังนะเวอร์ชันต้นฉบับตัวเอกของเรื่องเป็นฆาตกรโรคจิตอีกด้วยครับ
อืมซึ่งในตอนนี้นะคะก็ยังไม่มีการเผยรายละเอียดค่ะ ว่าซีรีส์เรื่อง Finger ที่คิมซูยอนนำแสดงนั้น จะเป็นฆาตกรโรคจิตเหมือนที่คริสเตียนเบลเล่นในหนังเรื่อง American Psycho หรือเปล่านะคะโดยคิมซูยอนค่ะถือว่าเป็นนักแสดงอันดับต้นๆของวงการจอแก้วเกาหลีคนหนึ่ง ซึ่งเขาก็มีชื่อเสียงโด่งดังอย่างอย่างมากนะคะจากการเล่นซีรีส์เรื่อง My Love from the Star หรือว่าในชื่อไทยว่ายายตัวร้ายกับนายต่างดาว ที่คิมซูยอนนั้นได้มีโอกาสประชันบทบาทกับจอนจีฮยอนส่วนซีรีส์เรื่องล่าสุดที่คิมซูยอนนำแสดงก็คือ It's Okay to Not Be Okay ที่เพิ่งจะฉายจบไปในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานั่นเองค่ะ
โอ้ถ้าต้องเล่นเป็นฆาตกรโรคจิตหน้าหล่ออย่างเงี้ยนะ มันจะต้องออกมาแนวไหนนะถ้ามันเป็นแบบตามเนื้อเรื่อง American Psycho จริงๆอะนะ
อืม นั่นสิ อืม
เออ
อยากดูอะต้องรอติดตามกันนะคะ
ครับ
ยังคงอยู่ในวงการบันเทิงเกาหลีค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวจะไปดูรายชื่อนักแสดงแล้วก็หนังที่ได้เข้าชิงรางวัล The Blue Dragon Film Awards ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด กันค่ะ The Man Standing Next นะคะ หนังดราม่าแนวการเมืองที่นำแสดงโดยอีบยองฮอน อีซองมิน และอีฮีจุน ก็ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลเวที The Blue Dragon Film Awards ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด สูงสุดถึง สิบเอ็ด สาขาเลยค่ะ โดยหนังดราม่าระดับคุณภาพเรื่องนี้นะคะ ได้เข้าชิงรางวัลในสาขาสำคัญสำคัญ อย่างภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ผู้กำกับยอดเยี่ยม โดยอูมินโฮ นักแสดงนำชายยอดเยี่ยม โดยอีบยองฮอน ส่วนอีซองมินและอีจีฮุนนะคะ ต่างก็ได้เข้าชิงในสาขานักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมด้วยกันทั้งคู่ นอกจากนี้หนังเรื่องนี้ค่ะ ก็ยังได้เข้าชิงในสาขาอื่นๆด้วย อย่างบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยม กำกับภาพยอดเยี่ยม ดนตรีประกอบยอดเยี่ยม ลำดับภาพยอดเยี่ยม และกำกับศิลป์ยอดเยี่ยมด้วยค่ะ
ส่วนหนังแอคชั่นสุดมันนะครับเรื่อง Deliver Us from Evil นะครับที่นำแสดงโดยอีจองแจและฮวังจองมินนะก็เข้าชิงรางวัลเวทีนี้รองลงมาที่ เก้า สาขาโดยหนังที่เข้าชิงในสาขานะครับกำกับผู้กำกับยอดเยี่ยมขออภัยครับโดยฮงวอนชานในขณะที่ฮวังจองมินและอีจองแจต่างก็ได้เข้าชิงรางวัลในสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมด้วยกันทั้งคู่ส่วนพักจองมินได้เข้าชิงในสาขานักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมด้วยครับ นอกจากนี้ Deliver from Us ครับก็ยังเข้าชิงรางวัลในสาขาด้าน Production อย่างกำกับภาพยอดเยี่ยม ลำดับภาพยอดเยี่ยม ดนตรีประกอบยอดเยี่ยม และกำกับศิลป์ยอดเยี่ยมอีกด้วยครับ
ส่วนหนังที่ได้เข้าชิงรางวัลเวที The Blue Dragon Films Awards ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด รองลงมาจากนี้นะคะ ก็คือเรื่อง Moonlit Winter ที่ได้เข้าชิง เจ็ด สาขาค่ะ แล้วก็ยังมีหนังเรื่อง Kim Ji Young Born nineteen eighty-two นะคะ ที่ได้เข้าชิงถึง หก สาขา โดยหนังทั้งสองเรื่องนะคะ ต่างก็ได้เข้าชิงในสาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ส่วนงานมอบรางวัลค่ะ ก็จะจัดขึ้นที่ Paradise City ในเมืองอินชอนวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้นั่นเองค่ะ
เราก็มาต่อกันที่วงการเพลง Country American กันบ้างนะครับสำหรับงานนี้ twenty twenty CMA Awards นะเดี๋ยวไปดูผลรางวัลกันหน่อยครับ งานประกาศรางวัลประจำปีนะของเวที Country Music Association Awards หรืองาน CMA Awards นะครับครั้งที่ ห้าสิบสี่ ปีนี้ แม้จะถูกเลื่อนจากสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ครับ แต่ก็เดินหน้ากลับมาจัดแบบมีผู้ชม ท่ามกลางมาตรการเว้นระยะห่างและการตรวจหาเชื้อของศิลปินและผู้เข้าร่วมงานอย่างเข้มงวดสำหรับผลรางวัลที่ประกาศออกมาให้ทราบกันแล้วนะครับ สาขามิวสิกวิดีโอแห่งปี ก็เป็นของเพลง Bluebird โดย Miranda Lambert ครับ ที่ปีนี้เนี่ยผ่านเข้าชิงมากที่สุด เฉือน เอ็ม วี เพลง ten thousand Hours นะของ Dan and Shay และ Justin Bieber ไปได้ครับ
อย่างไรก็ตามค่ะ Dan and Shay นะคะก็สามารถคว้ารางวัลศิลปินดูโอแห่งปีไปครองได้ ส่วนในสาขา Vocal Group of the Year นะคะหรือว่าศิลปินกลุ่มแห่งปีก็ตกเป็นของวง Old Dominion นั่นเอง ขณะที่รางวัลเพลงแห่งปีและซิงเกิลแห่งปีนั้นนะคะปรากฏว่าเพลง The Bones โดย Maren Morris นะคะนักร้องนักแต่งเพลงวัย สามสิบ ปี ก็กวาดไปครองได้ทั้งหมดเลยค่ะคุณผู้ชมและแฟนเพลง Country ติดตามผลรางวัลทั้งหมดของงานนี้นะคะรวมถึงโชว์เด็ดๆในงาน ซึ่งหนึ่งในนั้นนะคะมี Justin Bieber เนี่ยจะร่วมโชว์ด้วยในช่วงข่าวภาคค่ำ Inside News Tonight ได้คืนนี้ สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีค่ะ
และนั่นคือทั้งหมดของช่วงนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยครับสำหรับช่องทางการติดต่อของรายการนะครับไม่ว่าจะเป็น ไลน์ แอดนะฮะเพิ่มเพื่อนกันได้ครับ Facebook Fan Page True Insight เอช ดี ครับ รวมทั้ง YouTube Channel TrueVisions Official ด้วยครับ
แนะนำติชมรายการกันเข้ามาได้ทางอีเมลที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งแอปพลิเคชันดีๆ True ไอ ดี แอปเดียวครบสุดทุกความสนุกและสิทธิพิเศษค่ะ
ครับวันนี้เราทั้งสองคนลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight เอช ดี เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight เอช ดี และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะ สามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ